สวัสดีค่ะ ก็ มาเล่าเรื่อง เอ่อ Channel มาดามบ้านนาผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ของ YouTube นะคะ ก่อนอื่นวันต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆเลยค่ะ คือช่องมาดามบ้านนานะคะ วันตั้งใจทำหลังจากที่โดนพักงานจากโควิดค่ะ จนนับเวลาที่ตั้งใจทำจริงๆนะคะ มาถึงวันที่ผ่านเกณฑ์ทั้งหมดคือ สี่ เดือนค่ะ ต้องบอกว่าขอขอบพระคุณมากๆ ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจโดยเฉพาะ พี่ๆน้องๆที่เมืองไทยนะคะ ที่เข้ามาติดตามดูคลิปเก็บเห็ดของวันเยอะมากๆเลยค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีช่องให้วันกลับไปกด Subscribe หรือติดตามกลับนะคะ จะเป็น จะเป็นกลุ่มเพื่อนๆที่เยอะมากๆเลยค่ะ
ตั้งใจทำช่องแบบจริงๆจังๆเลยนะคะ ก็ประมาณสี่เดือนค่ะ
วันตั้งใจทำช่องมากๆเลยนะคะ เหมือนประวัติที่เล่าให้ฟังคือวันเป็นครู วันเป็น พูดง่ายๆคือวันเป็นอาจารย์สอนการตลาดมาก่อน วันมีความรู้เรื่องการทำสื่อนะคะ วันก็เอามาทำ channel ช่องของวันในการเปิดตัวแบบไม่ได้ลงคลิปอย่างเดียว วันตัดต่อใช้เวลาตัดต่อเยอะเหมือนกันค่ะ แล้ววันตั้งใจมากๆเลยค่ะ แต่วันก็รู้ว่าเทคนิคการตัดต่อนะคะ ไม่ค่อยมีผล เท่ากับ คนที่สนใจเข้ามาดูการเก็บเห็ดเลยนะคะ เพราะว่าบางคนเขาเก็บเห็ดเขาไม่ได้มีเทคนิคตัดต่ออะไรเลย แต่วันก็จะขอตัดต่อ แล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ไปเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าหนึ่งเลยมันเป็นความสุขของอดีตครูที่ได้ทำได้ใช้ความรู้นิดนึงในการตัดคลิปนะคะ แล้วก็ทำเอฟเฟกต์ต่างๆ มันเหมือนเราได้เรียนรู้ไปด้วยค่ะ แต่ช่องของวันนะคะก็ไม่ได้ผ่านง่ายๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะวันถึงขั้นตอนของการกรอกบัญชีเพื่อเพื่อรับรายได้ที่ได้จาก YouTube นะคะ ปรากฏว่า บัญชีของวันมีปัญหาปัญหาอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ซึ่งวันเองก็หาทางแก้ไม่ได้นะคะ เพราะว่า กรอกเอ่อบัญชีธนาคารที่ประเทศสวีเดนนะคะ วันมีอยู่แบงก์เดียวค่ะ ก็พยายามกรอกเยอะมาก ดูหน้าตาจะเครียด <laughs> เครียดมากเลยค่ะ เพราะว่าคุณสามีเขาไม่ช่วยอะไรเราเลยค่ะ เพราะเขาคิดว่ามันเป็นมันเป็นเรื่องที่เขาไม่รู้ แล้วเขาบอกตั้งแต่ทำช่องแล้วว่า ให้เราจัดการเองนะ เพราะฉะนั้นพอมันมีปัญหาเรื่องแบงค์ที่ต้องใช้ภาษาสวีเดนในการอ่านรายละเอียดอะไรเยอะแยะนะคะ วันก็เลย เครียดมากเลยค่ะ วันนี้นะคะ มันเป็นวันหยุดวันแรกหลังจากที่วันทำงานยาวมากเลยเกือบสองอาทิตย์นะคะ วันต้องเดินทางไปอีกเมืองนึงค่ะ เพราะว่า ธนาคารที่วันมีบัญชีอ่ะ ในตัวเมืองของวันนะคะ เขาไม่มีสาขาที่นี่ค่ะ วันต้องนั่งรถไปอีกหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าเขาจะช่วยเราได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะว่าเมื่อวานวันลองโทรไปถามเป็นภาษาอังกฤษแล้ว เขาไม่เข้าใจคำว่า Google AdSense ค่ะ แล้วเขาไม่เข้าใจว่าเราต้องการอะไร วันนี้วันก็เลยจะพาเพื่อนๆตามไปที่ธนาคารนะคะ ถ้าสมมุติว่า ธนาคารเราไม่มีปัญหานะคะ พอเรากรอกลงไปในช่อง อ๋อสร้างรายได้นะคะ ทาง Google จะทดลองส่งเงินมาให้เราในจำนวนเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้เราใช้ตัวเลขตัวนี้นะคะ ไปยืนยันบัญชีธนาคารค่ะ ซึ่งวันมีธนาคารเดียววันก็ลองยืนยันส่งไปสามรอบแล้วนะคะ ลองเปลี่ยนเอาชื่อขึ้นก่อนนามสกุลเอานามสกุลไว้ก่อนอะไรแบบเนี้ย <laughs> มันก็ไม่ มันก็ไม่ได้ค่ะ มันจะมีตัวเลขให้กรอกบัญชี อยู่สิบสองหลักนะคะ ซึ่งเราไม่รู้ว่ามันต้องกรอกตัวไหน อันนี้มันจะไปธนาคาร เผื่อว่าเขาจะช่วยได้นะคะ ถ้าเขาช่วยไม่ได้ วันตัดสินใจที่จะเปิดแบงค์ใหม่ <laughs> นี่แหละค่ะ เป็นสาเหตุให้คุณสามีแบบทะเลาะเลย วันไม่รู้ว่าการมีบัญชีธนาคารสองธนาคารที่สวีเดนมันจะเป็นปัญหาอะไรเยอะแยะนะคะ แต่ <laughs> ก็เขาก็ทะเลาะ <laughs> แล้วก็บอกให้วันจัดการด้วยตัวเอง วันก็เลยจะไปธนาคารค่ะ ขอกำลังใจจากทุกคนนะคะว่าการไปธนาคารของวันจะทำให้ บัญชี Google AdSense ของวันผ่านไหมนะคะ พร้อมกับ ดูใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆด้านหลังค่ะ ต้นนี้เป็นสีแดงค่ะ รอลุ้นกับวันด้วยนะคะ ตอนนี้วันกำลังจะเดินทางไปที่อาร์วิกาค่ะ ห่างจากที่นี่ประมาณ ร้อยกว่ากิโลนะคะ นั่งรถเมล์ประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววันจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะว่าผ่านหรือไม่ผ่านนะคะ มันจะเป็นการเดินทางแล้วก็ช่วยเหลือตัวเองครั้งแรกของวันเลยนะคะ ที่ คุณสามีไม่ช่วย สิบปีที่ผ่านมาคือเขาช่วยทุกอย่างเลยค่ะ ช่วยจนเราไม่รู้ว่า <coughs> เขาทำอะไรให้เราบ้างนะคะ มันเหมือนกับว่าหลังจากนี้นะคะ วันจะต้องช่วยเหลือตัวเองแล้วค่ะ มันเหมือนมีสัญญาณหลังจากแต่งงานครบสิบปีนะคะ ก็เลย โอเคค่ะ สู้ๆค่ะ ปัญหาเยอะกว่านี้เราก็เคยเจอมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะเป็นยังไง พาไปเที่ยวอาราวิกาด้วยค่ะ มาถึงแล้วค่ะ อาราวิกานะคะ เป็นเมืองหนึ่งในหว่ำแลนด์สวีเดนค่ะ เสียงค่อนข้างจะหาย ลมแรงแล้วก็หนาวมากเลยค่ะ ครั้งแรกเลยจ้าที่ช่วยเหลือตัวเองแบบนี้นะคะ จะรอดไม่รอดไปดูกันจ้า ก็ search หาธนาคารใน Google Map ค่ะ ไปกับพี่ Google นะคะ ดีที่ว่าต่างประเทศนะคะ แอปพลิเคชันต่างๆนะ มันเหมือนทำงานร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เอ้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ค่ะ อาจจะมีผิดผิดพลาดได้บ้างนิดหน่อยนะคะ แม้แต่แอปซื้อตั๋วรถเมล์นะคะ ก็จะมีแบบเส้นทางบอกว่าอีกกี่นาทีเราถึงจะไปถึงป้ายรถเมล์นะคะ มันก็เลยคำนวณเวลาได้แบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ เวลาหิมะตกหรือหน้าหนาวนะคะ เราก็จะเดินออกจากบ้าน เพื่อมารอขึ้นรถเมล์นะคะ สัก มาล่วงหน้าสักห้านาทีสิบนาทีก็พอจ้า นี่ค่ะ เขาบอกว่าอย่างนี้ บอกว่ามาทางนี้นะคะ ไปลุ้นกันต่อจ้ะ ตลาดนัดด้วยค่ะ ตลาดนัดเล็กๆ ชอบเดินมากเลย แบบนี้ที่เมืองที่วันอยู่ไม่มีนะคะ เรามาดูว่าเขามีตะกร้าเห็ดขายไหมค่ะ ชอบซื้อตะกร้าเห็ดมากเลยค่ะ ขายดีไหมคะ ที่นี่เขามีตลาดแบบนี้ทุกวันเหรอคะ
มีแต่วันพุธกับวันเสาร์
อ๋อค่ะ
มาจากไหนเนาะ
มาจากอ่าโอเรียงค่ะ หนูจะมา Nordea Bank ทางนี้ใช่ไหมคะ รู้จักไหมคะ <laughs> อ๋อ นี่เลย ขอบคุณค่ะพี่ หืม ต้นไม้สวยมากเลยค่ะ เจอแบบคนไทยขายเห็ดเยอะเลยค่ะที่ตลาดที่นี่นะคะ นี่ค่ะเรามาถึง Nordea Bank แล้วนะคะ เธอเล็บไม่ใช่อันนี้ เป็นเมืองที่สวยมากเลย มีแบบ shop เล็กๆ น่ารักมากเลยค่ะ สวยกว่าเมืองที่วันอยู่อีกจ้า แต่ ขอให้เราโชคดีนะคะ เหมือนทุกอย่างจะไปได้ดีมากเลยค่ะ วันมาที่ธนาคาร Nordea นะคะ พนักงานแบบน่ารักมากๆเลยค่ะ ทีนี้นะคะขั้นตอนต่อไปโอ้ลมแรงมาก ขั้นตอนต่อไปเราจะรอเงินเข้าในบัญชี Google ค่ะ ถ้ามันสำเร็จนะคะ วันจะถ่ายทอดให้เพื่อนๆที่อยู่นอร์เวย์หรือสวีเดนหรือที่ใช้แบงก์เดียวกันรู้นะคะอุ้ยแบบ มันเป็นอะไรที่เรา คาดคาดไม่ถึงนะคะ ก็ต้องรอรอดูอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วช่วงนี้นะคะ มันก็จะพาไปช้อปปิ้งรอบๆเมือง เมืองอาราวิกานะคะ ไปดูบรรยากาศกันค่ะ เป็นเมืองเล็กๆที่น่ารักมากเลยค่ะ แล้วตึกเขานะคะจะมีความเป็นสถาปัตยกรรมโบราณด้วยค่ะ ซึ่งเมืองที่วันอยู่เล็กกว่านี้อีกค่ะ เล็กมากๆนะคะ ที่นี่ยังมีอะไรให้ดูด้วยค่ะเนี่ย มีแบบบ้านตึกโบราณค่ะ สวยงามมากเลย อืม แต่ขอให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีนะคะ โอ้ย รู้สึกดีขึ้นมามากๆเลยค่ะ ทีแรกรู้สึกแย่มากเลยนะคะ ตอนที่เราแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคะ เราจะมาเดินรอประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ วันรออีเมลยืนยันจาก Google นะคะ ถ้าทุกอย่างผ่านไปด้วยดีเราก็จะกลับบ้านกันจ้า ตรงนี้เป็นแบบตึกแบบโบราณนะคะ สวยมากเลยจ้ะ ตึกจะเป็นชั้นสองชั้นเยอะมากเลยนะคะ แล้วเนี่ยสถาปัตยกรรมที่นี่นะคะ เขามีอายุแบบร้อยสองร้อยปีเลยนะคะ แล้วเขาก็แค่ ทาสีใหม่ แล้วก็ตกแต่งภายในนะคะ ส่วนส่วนตัวภายนอกนะคะ เขาจะนิยมอนุรักษ์แบบโบราณไว้ค่ะ ซึ่งมันเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงมากๆเลยค่ะ ชื่นชมเขาเลยนะคะ ช่วงนี้ก็คือแบบ ฤดูใบไม้ร่วงแล้วนะคะ เดี๋ยววันพาเดินไปที่ตลาดนัดอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมืองเล็กๆค่ะ เดินนิดเดียวจบ เนี่ยค่ะ ใบไม้ร่วงลมจะแรงค่ะ แล้วใบไม้จะปลิวแบบนั้นเลยค่ะ ต้นนี้ใบจะเป็นสีเหลืองนะคะ จะร่วงเร็วที่สุดค่ะ ชอบดูสถาปัตยกรรมแบบเมืองเล็กๆแบบนี้ค่ะ มันมันดูไม่วุ่นวายแล้วก็ <laughs> สงบสงบเงียบๆ เมืองนี้วันเคยคิดที่จะย้ายมาด้วยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ชอบโอเรียงเมืองที่อยู่มากเลยค่ะ มันมีเห็ดเยอะมากตรงนี้ละจ้า แล้วมันมีโรงงานรับซื้อเห็ดด้วยค่ะ นี่พามาดูบรรยากาศช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะคะ ต้นนี้เป็นสีเหลืองจ้า ข้างหน้าเป็นสถานีรถไฟค่ะ อุ้ยที่นี่มีไทยบุฟเฟ่ด้วยค่ะ อุ้ย แล้วก็ take away ด้วยนะคะ น่ากิน น่ากิน ทุกเมืองในสวีเดนนะคะ จะมี จะมีร้านอาหารไทยทุกที่เลยค่ะ เวลาไปไหนนะคะ หรือว่าทุกประเทศในยุโรปนะคะ ลอง search คำว่าไทย restaurant นะคะ ส่วนในออสโลนะ มีร้านอาหารไทยแบบเยอะมากเลยค่ะ น่าจะประมาณแบบสิบที่ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะทำรีวิวให้ดูค่ะ บรรยากาศที่สถานีรถไฟค่ะ เงียบมากเลย รถไฟที่นี่นะคะ มีเข้าสต็อกโฮล์มเมืองหลวงของสวีเดนค่ะ แล้วก็มีไปออสโล เมืองหลวงของนอร์เวย์ด้วยจ้า ถ้าสมมุติว่าวันย้ายมาอยู่ที่นี่ก็คือ ต้องเดินทางไปทำงานด้วยรถไฟนะคะ ซึ่งตั๋วรถไฟจะแพงมากเลยจ้ะ พาเข้าห้องน้ำที่ต้องหยอดเหรียญห้าโครนนะคะ นี่ โอเค เดี๋ยว ดูที่ล็อกกัน ล็อกล็อกล็อก โอเคค่ะ นี่จ้า ห้องน้ำนะคะ ในสถานีรถไฟจ้า ตอนนี้วันมานั่งรอ Google Confirm นะคะ ถ้าหมายเลขบัญชีมัน ใช้งานได้นะคะ ภายใน สิบ หรือ สิบห้า นาทีเงินก็จะเข้าบัญชีแล้วนะคะ ถ้าไม่เข้ายังไงเราจะกลับ ไปที่ธนาคารขอความช่วยเหลืออีกครั้งค่ะ ยังไงก็มาแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นที่นั่งในสถานีรถไฟค่ะ ช่วงที่หนาวๆคือเหมือนเข้ามา หลบ หิมะ ความหนาวได้นะคะ หิวมากเลยจ้า มีรถกลับบ้านบ่ายโมงครึ่งนะคะ รถมันไม่ได้มีทุกวัน ไปกินอาหารไทยกันดีกว่าค่ะ เป็นบุฟเฟ่นะคะ เก้าสิบเก้า โครนเอง ก็ประมาณ สามร้อย บาทจ้า